สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการโอนถ่ายไฟล์ความเร็วสูงนะครับ จากมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับ ลงสู่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ โดยใช้โปรแกรม Shareit นะครับ ซึ่งเป็นการโปรแกรมถ่าย โอนไฟล์จากมือถือไปคอมพิวเตอร์ หรือคอมพิวเตอร์เข้ามือถือความเร็วสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเราต้องไปดาวน์โหลดนะครับ แอปที่มีชื่อว่า Shareit นะครับ ผ่านทาง Play Store นะครับ หรือ App Store นะครับ ตอนนี้เข้า Play Store นะครับของ Android นะครับ ค้นหาคำว่า Shareit นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการติดตั้งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเองผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เนื่องจากว่า USB ที่ใช้อยู่นะครับ มันเสียนะครับ เราก็เลยไม่สามารถโอนถ่ายข้อมูลนะครับ จากมือถือลงคอมพิวเตอร์โดยใช้สาย USB ได้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง โอนถ่ายไฟล์แบบไร้สายนะครับ ตอนนี้หามาเจอโปรแกรมที่มีชื่อว่า Shareit นะครับ เป็นโปรแกรมโอนถ่ายไฟล์ความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานนะครับ ก็ยอมรับแล้วก็เริ่มต้นนะครับ agree and continue นะครับ มันก็จะถามว่า เราจะ ยอมให้ Shareit เข้าถึง ข้อมูลของโทรศัพท์ไหมนะครับ ไม่นะครับ เกี่ยวกับเวลาเราโทรหาบุคคลนะครับ หรือว่ายอมให้ Shareit เข้าถึงตำแหน่งติดตั้งของอุปกรณ์หรือไม่นะครับ ก็ให้ยอมนะครับ เฉพาะตอนใช้แอปนะครับ แล้วก็ถามว่ายอมให้ Shareit เข้าถึงภาพและมีเดียหรือไฟล์ต่างๆได้ไหม อันนี้ต้องยอมนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องใช้ในการโอนถ่ายข้อมูลนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะมาการตั้งชื่อนะครับ หรือเลือกไอคอนของเรานะครับ ก็เลือกได้ตามสะดวกนะครับ ผมใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ Enter เข้ามานะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะเป็นการ มันก็จะมีโฆษณานะครับ แน่นอนว่า ของฟรีแบบไม่มีโฆษณาไม่ค่อยมีในโลกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการ ลงโปรแกรมนะครับ Shareit ที่คอมพิวเตอร์นะครับ ก็มาถึง Google Chrome ก็ได้นะครับ ก็เข้าไปที่ Shareit นะครับ แล้วไปที่ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เป็น หน้าตาของแอป Shareit โดยเฉพาะนะครับ ก็คือของเว็บไซต์ของ Shareit โดยเฉพาะเราต้องการดาวน์โหลดโดยใช้ PC นะครับ ก็ เลือกดาวน์โหลดผ่าน PC นะครับ อันนี้เป็นของโทรศัพท์นะครับ เราเป็น PC มีของ Mac ด้วยนะครับ ก็ดาวน์โหลดไฟล์ไปนะครับ ระหว่างนี้ก็รอไปนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดติดตั้งทันทีนะครับ ก็ยอมรับนะครับ เสร็จแล้วก็กด next นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็สร้าง create shortcut นะครับ ก็ สร้างไปเลยนะครับ เป็น desktop shortcut นะครับ เสร็จแล้วก็ติดตั้งเสร็จง่ายมากนะครับ แล้วก็จะมี shortcut ของ Shareit นะครับ อยู่ที่หน้าจอนะครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่โปรแกรม Shareit นะครับเราก็กด skip ไปก็ได้นะครับ ถัดมานะครับ เราจะเริ่มโอนถ่ายไฟล์นะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์เนี่ยพร้อมที่จะมีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ กับมือถือ ต่อมานะครับ เราก็ไปที่ แอปของเรานะครับ ที่มีชื่อว่า Shareit นะครับ แล้วเปิดขึ้นมานะครับ มันจะมีโฆษณากั้นนิดนึงนะครับ เราไม่เป็นของฟรีนะครับ ก็ต้องทำใจในส่วนของโฆษณานิดนึงนะครับ เสร็จแล้วมาที่ไอคอนรูป QR code นะครับ แล้วกดสแกน QR code นะครับ ก็ยอมนะครับ แล้วก็เปิด QR code ที่ โทรศัพท์นะครับ ไอ้ที่ คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ เปิดให้ในส่วนของ อุปกรณ์นะครับ ไปสแกนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจาก สแกนเสร็จนะครับ เราก็ต้องยอมให้มันมีการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างนี้ก็ จะเป็นการทำความรู้จักนะครับ ระหว่างมือถือเสร็จแล้วก็กด connect นะครับ เชื่อมต่อ ตอนนี้ การเชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำการโอนย้ายไฟล์แล้วนะครับ ต่อไปเราก็เลือกไฟล์ที่จะโอนย้ายนะครับ ว่าเรา เป็นในส่วนของเอามือถือเป็นในส่วนของตัวส่งนะครับ ก็โอน รูปภาพก่อนละกันนะครับ ลองที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ เลือกโฟลเดอร์ของรูปภาพนะครับ เอาเป็นอะไรดี คาเมล่าก่อนละกันนะครับ อันนี้มันจะเป็นการโอนย้ายทั้งโฟลเดอร์นะครับ เราต้องการโอนย้ายไม่ต้องการโอนย้ายโฟลเดอร์ทั้งหมดนะครับ ก็ค่อยๆเลือกเอานะครับ เลือกแบบนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นวันให้เลือกนะครับ มีโฟลเดอร์ตามช่วงวันนะครับ yesterday นะครับ before yesterday ก็ วันก่อนแล้วนะครับ วันที่ 25 นะครับ ก็เลือกไปนะครับ เร็วมากครับ เร็วกว่าการเชื่อมต่อ โดยผ่านโอนไฟล์ผ่านบลูทูธนะครับ และอื่นๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นการเชื่อมต่อโดยผ่านวง network เดียวกันนะครับ ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ ต้องอยู่ในเครือข่ายของแลนเดียวกันนะครับ หรือ network เดียวกันนั่นเองนะครับลองก่อนนะครับ แล้วก็กด next ไป นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีการโอนถ่ายนะครับ อันนี้ก็อยู่ระหว่างโอนถ่ายนะครับ สังเกตว่า โอนไวมากนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ 72 เมกก็แป๊บเดียวนะครับ 30 เมกก็แป๊บเดียว 20 เมกแป๊บเดียวนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ วันที่ 20 ก็ เสร็จสิ้นแล้วเช่นกันนะครับ เราต้องการโอนเพิ่มนะครับ Connection broken นะครับ Please connect to PC นะครับตอนนี้การเชื่อมต่อหลุดนะครับ มันอาจจะเป็นเนื่องจากว่ามันเป็นของฟรีก็ได้นะครับ มันก็เลยจะ มีข้อเสียหน่อยที่เราต้องมาคอยเชื่อมต่อ หรือว่าอาจจะเป็น เกี่ยวกับสัญญาณก็ได้นะครับ ก็ไม่มั่นใจนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็มาเชื่อมต่อใหม่อีกทีนะครับ โดยการไปสแกน QR code เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้เราถึงวันที่ 20 แล้วนะครับ กด Start นะครับ ตัวที่มันสาเหตุว่าหลุดการเชื่อมต่อเนี่ยไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับความแรงของสัญญาณ network นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดของในส่วนของตัวแอปพลิเคชันเอง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเนื่องจากว่ามันเป็น freeware หรือเปล่านะครับ หรือว่าถ้าอยากให้สม่ำเสมอต้องเสียตังค์หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ Scan to connect เอาใหม่นะครับ สแกนอีกรอบหนึ่ง ถ้าเราไม่กด start มันก็จะ start ให้เองภายใน 4 วินาทีนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ก็ ไปที่ Recent แล้วกันนะครับ ประวัตินะครับ ระหว่างนี้มันก็จะมีการดาวน์โหลดไฟล์นะครับขึ้นมา เราก็เลือกนะครับ เมื่อกี้ถึงวันที่ 20 นะครับ ต่อไปก็เป็น 19 9 นะครับ จะเห็นว่าการดาวน์โหลดไวมากนะครับ 18 17 ก็ไม่แน่ใจว่ามันมีการกำหนดขนาดของไฟล์ที่ ทำการดาวน์โหลดแต่ละรอบหรือเปล่านะครับ นี่ต้องไปดูที่รายละเอียดก็ถึง 15 นะครับ ก็ ใส่ไปนะครับ วันที่ 19 มีประมาณ 70 เมกนะครับ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไม่นาน 15 เมกนะครับ 42 เมก โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ต้องการเพิ่ม ผมจะเอาทั้งเดือนเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ 15 แล้วนะครับ 14 3 12 11 10 9 8 7 6 5ถึงวันที่ 5 แล้วกันนะครับ อ้าว connection broken นะครับ ไม่แน่ใจว่าเพราะขีดจำกัดหรือเปล่านะครับ